ใกล้ค่ำครับ ใกล้ค่ำ ถือโอกาสใช้เวลาก่อนพลบค่ำ นำเรื่องดีๆมาเล่าสู่ ท่านที่หรือเพื่อนๆที่เลี้ยงไก่งวง ไก่ดำครับ หรือแม้แต่เลี้ยงห่านครับว่าเทคนิคการทำรังไก่ให้ไก่ไข่ดีก็ทำยังไงครับ ซึ่งก็ได้ลองทดลองทำ มาบ้างเห็นเขาไข่ดีครับ ก็เลยมาปรับเป็นคอก เรียกว่าให้มาตรฐาน ชุดนี้เป็นทำทำไว้สำหรับไก่งวงครับ เป็นคอกไก่งวง มีอยู่สิบแม่ด้วยกัน ครับ มีอยู่สิบแม่ก็ทำไว้ให้ สิบลังเลยครับ <laughs> เอาใจ น้องไก่งวงเลย ทำไว้ให้สิบลัง เป็นท่อซีเมนต์ครับ ไม่แพงครับ ท่อซีเมนต์แบบนี้เราหาซื้อได้ตามท้องตลาดไม่แพง ท่อหนึ่งก็ ร้อยกว่าบาทครับ ขออีกสักหน่อยหนึ่งเห็นไหมครับว่าเราวางให้อย่างนี้เลย ก็มีด้านโน้นครับ บังแดดนิดหน่อย บังแดดบังลม ผนังก็สังกะสีเก่า ครับ ก็เป็นเทคนิคการทำคอก แล้วก็การทำรังสำหรับไก่งวงครับ ไก่งวง บริหารจัดการง่าย น่าจะถูกใจน้องไก่งวงครับ รังไก่แบบนี้ ก็จะมีพื้นที่ครับ ในรังก็ทำอย่างดีครับ เพราะว่า หมาค่อนข้างดุครับโซนนี้ ทำคอกให้ดี ใช้กระเบื้องเก่าครับ เราใช้กระเบื้องเก่าข้างบนก็ใช้ แกงเหล็ก ครับลวดแกงเหล็ก เพราะว่าถ้าพลาดขึ้นมาเราสงสารน้องไก่เขาครับ เราเองก็หมดกำลังใจด้วย ถ้าโดน หมาเข้ามาแล้วก็กัดไก่ ครับเหมือนที่เคยโดนกัดห่านครับ เข้ามาหาดห่านยังโดนครับ สี่ห้าตัว ก็ถือโอกาส ยังไม่เสร็จดีครับ ถ้าเสร็จเรียบร้อยก็ก็จะ นำมาสร้างคลิปให้เพื่อนๆ ได้เอาไปปรับใช้ครับ ว่าการเทคนิคการทำคอก ทั้งที่ใช้วัสดุเก่าที่หาง่าย หรือไม่ก็หาซื้อใหม่ครับ อย่างประหยัดทำยังไง ที่จะถูกใจ เด็กๆของเราครับ แล้วก็ปลอดภัยจากศัตรู จากหมาครับ จากหมาที่จะเข้ามากัด ครับก็ถือโอกาสเล่าให้เพื่อนฟังครับ ผ่านช่องน้ำดีวิถีพอเพียง